สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีคุณครูปลายทางเด็กๆ ที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ ชั่วโมงภาษาไทยนะคะ กับคุณครูวรรณรีวุนุรักษ์เป็นชั่วโมงสุดท้ายของวันศุกร์นั่นเองนะคะ ที่เราจะเรียนในห้องออกอากาศ แต่ชั่วโมงนี้ เด็กๆไม่ท้ายที่สุด เพราะว่าเราจะมีวัฒนธรรมไทยอีกหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าเราไม่ได้เข้าห้องออกอากาศนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น วันนี้ น่ารักกันหรือเปล่าคะ คุณครูที่สอนต้นทางบ่นไหมคะ บ่นไหมคะว่าหนูดื้อ ไหนใครคุณครูต้นทางบ่นว่าดื้อมากเลย ใครคะ มีหรือเปล่า อ้าวไม่มีนะคะ เมื่อตอนเช้าคุณครูมาส่งที่ห้องเรียนต้นทางก็ได้คุยกันแล้วใช่ไหมคะว่า เวลาที่อยู่ในห้องเรียนออกอากาศหนูจะต้องทำตัวยังไง ถึงจะเป็นเด็ก น่ารักนะคะ ต้นทางทำยังไง ปลายทาง เวลาที่หนูอยู่ห้องเรียนปลายทางหนูก็ต้องทำแบบนั้นเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ต้นทางเรียบร้อย แต่ปลายทาง เป็นม้าดีดกะโหลกเลย เป็นไงคะ ไม่นิ่งเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าหนูจะทำอะไรก็ตามขอให้หนูคิด คิดแล้วถึง ทำถ้าเราคิดแล้วครูเชื่อเลยว่า สิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ดีนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าไม่คิด อย่างเช่นพูดออกมาพร่อยๆ โดยที่ไม่คิดเป็นไง ไม่รู้ว่าคุณครูจะเสียใจหรือเปล่า หรือเพื่อนจะเสียใจหรือเปล่า อย่างนี้ดีไหมคะ ดีไหมคะ ดีไหมคะ สาวน้อยที่นั่งอยู่กับวรกมล ฟังคุณครูไหมคะ ฟังไหมคะ คนไหนชื่อวรกมล แล้วคนที่นั่งข้างหนูชื่ออะไรคะ จิรัชยา ฟังไหมคะ ฟังไหมคะ ตอบไม่ได้ หนูฟังคุณครูหรือเปล่าลูก ไม่ได้ฟังใช่ไหมคะ ไม่ได้ฟังหรือเปล่า ไม่ตอบ แสดงว่าต้องแคะหูแล้ว ไม่ได้ยินที่คุณครูพูด ใช่หรือไม่ ใช่ไหมคะลูก นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาครูถาม ใช่ไหมคะ ต้องตอบ ครูต้องการคำตอบ เวลาที่ครูถามครูต้องการคำตอบ ครูไม่ได้ต้องการให้หนู เงียบ ถ้าเงียบเนี่ยคุณครูไม่ทราบว่าหนูคิดอะไรอยู่ หนูพอใจหรือไม่พอใจหรือหนูอยากเรียนหรือหนูไม่อยากเรียน ใช่ไหมคะ ไหนตอบสิใช่หรือไม่ นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่หนู นั่งแล้วคุณครูเป็นคนพูดอยู่หน้าห้อง หนูต้อง ฟังนะคะตาต้อง ดูหูต้อง ฟังสมองต้องคิดแล้วสติอยู่ไหน สติอยู่ไหนอยู่กับตัวหรือไปอยู่ที่ห้องเรียนปลายทางหรือไปอยู่ที่สนามเด็กเล่น อยู่ที่ตัวเรานะคะถ้าหนูเอาสติสตังของหนูไปอยู่ที่ สนามเด็กเล่นก็ไม่ได้ฟังว่าคุณครูพูดอะไรแล้วจะตอบคำถามคุณครูได้ไหม ไม่ได้แล้วก็จะงงกับคำถามของคุณครูเพราะฉะนั้นตอนนี้ห้องเรียนต้นทางเด็กๆพร้อมหรือไม่พร้อม ไหนใครพร้อมแล้วยกมือขึ้น ไหนใครคิดว่าตัวเองยังไม่พร้อมที่จะเรียน อ้าวไม่มีนะคะไหนลองปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง อ้าวทีนี้ลองปฏิบัติตามคำสั่งคุณครู ปรบมือหนึ่งครั้งให้เอามือไปแปะไว้ที่ ศีรษะปรบมือสองครั้งเอามือมาแปะไว้ที่ไหล่ปรบมือสามครั้งเอามือมาแปะที่ เอวอ้าวพร้อมนะคะ ถ้าคุณครูบอกว่าเอวคือกี่ครั้ง ถ้าไหล่คือ ศีรษะคือ นาวละถ้าอย่างนั้นฟังคำสั่งดีๆนะคะแล้วปฏิบัติตามให้ถูกต้อง เอว ทำไงต่อเอวแล้วเป็นไง ปรบสามครั้งแล้วมือแตะ เอวเอาใหม่หนึ่ง เอามือแตะ ศีรษะอ้าวสอง เอว หนึ่ง สอง สาม ศีรษะ ไหล่ โอ้แสดงว่าฟังคำสั่งคุณครูเข้าใจแล้วคราวนี้ลองเตรียมพร้อมกับร่างกายของตัวเองโดยการยืนขึ้นค่ะ ฟังแล้วปฏิบัติได้ฟังแล้วเคลื่อนไหวประกอบเพลงได้ เข้าแถว เข้าแถวอย่าล้ำแนวยืนเรียงกัน อย่ามัวรอช้า เวลาจะไม่ทัน ระวังจะเดินชนกันเข้าแถวพรันว่องไวทั้งหมดแถวตรง ไปกับเพลง หนูมาลีอยากชวนไปเล่นอีกแล้วเราไปเล่นกับหนูมาลีดีกว่า
หนูมาลี แน่หนูมาลีมีลูกแมวเหมียวรูปร่างปราดเปรียวเดี๋ยวเดินเดี๋ยววิ่งมันชอบกินปลาร่าเริงจริงๆพอผูกกระดิ่งกรุงกริ๋งชอบใจเจ้าเหมียวมาสิเร็วรี่ว่องไวไปดูอะไรทางนี้ด้วยกัน
มาดูอะไรทางนี้ด้วยกัน ยักเอวค่ะอ้าวยักเอวสวยๆเหมือนรักข้ามคลองเลย อ้าว ร้องเพลงได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ เอาให้ร่างกายเรามีเหงื่อให้ได้ มีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียวขนมันปุยคล้ายสำลี มาลีไปเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดหนูมาลีไปเที่ยวที่ใดลูกแมวตามไปทันที แมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียว คุยปานสำลี ไปเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดหนูมาลีไปเที่ยวที่ใดลูกแมวตามไปทันที ชูแขนขึ้นมานะคะ
หนูมาลีมีลูกแมวเมียว
ลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมาลีมีลูกแมวเมียว
ขนมันปุยคล้ายสำลี
หนูมาลีไปเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดเที่ยวที่ใดหนูมาลีไปเที่ยวที่ใดลูกแมวตามไปทันที ยักเอวค่ะ เหนื่อยไหมคะ ไหนใครเหนื่อย ชูมือขึ้นมาสองมือเลยสูงสูง แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกแล้วเอามือลง เป็นไงคะ ผ่อนคลายไหม ผ่อนคลายไหมคะ อ้าวแล้วเสียงของหนูเป็นไงคะ เสียงเป็นไงเสียงดังหรือเสียงค่อย เสียงดังหรือเสียงค่อย
เสียงดัง
อ้าวตอนนี้เสียงดังแต่เวลาที่เรียนกับคุณครูต้องเสียง เบาๆเวลาที่คุณครูพูดหนูต้องเสียงเบาแล้วเวลาที่คุณครูให้หนูพูดหนูต้องพูดเสียง อ้าวถ้าครูพูดหนูต้อง ถ้าครูพูดหนูต้องฟังถ้าครูให้หนูพูดหนูต้องคุยเสียง ดังนั่นเองนะคะคาถาการเรียน เรียนให้ฉลาดเรียนให้เก่งทำยังไง มีสมองคิดอย่างเดียว สองตาดูสองหู สมอง มีสติ ไหม กลับ โอ้โหแสดงว่าต้นทางคงจะเรียนเก่งแน่ๆเลย และปลายทางล่ะคะลูกจะยอมแพ้ไหม ถ้าไม่ยอมแพ้นั่งตัวตรงแล้วหันหน้ามามองคุณครูที่ว่าวันนี้เรื่องราวของภาษาไทยจะเป็นเรื่องของอะไรนะคะ วันนี้กิจกรรมเสริม ก็จะเป็นเรื่องสนุกสนุกนะคะ เรื่อง